บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ วิธีการเลือกตั้งสภานักเรียน โรงเรียนรอห์มานียะห์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ ดังนี้ ให้นักเรียนเปิดลิงก์ที่คุณครูส่งไปในกลุ่มไลน์ หลังจากนั้นให้นักเรียนกรอกข้อมูล วันที่เลือกตั้ง ให้นักเรียนเลือกวันที่ หก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นกดปุ่มที่ตั้งค่า ชื่อนามสกุล ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลของนักเรียนเอง ตัวอย่างเช่น นายอาลี นามสกุลอาเว เพศชาย เลือกประธานนักเรียนชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษา เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง หรือไม่ประสงค์ลงคะแนน ตามที่นักเรียนชื่นชอบ ตัวอย่างเช่น นักเรียนชื่นชอบเบอร์หนึ่ง พรรคเพื่อเธอ นายดอเลาะสามะ ให้นักเรียนกดที่รูปภาพ หลังจากนั้นให้นักเรียนเลือกประธานนักเรียนหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษา เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม หรือไม่ประสงค์ลงคะแนน ตามที่นักเรียนชื่นชอบ ตัวอย่างเช่น นักเรียนชื่นชอบเบอร์สอง พรรคอรุณเช้า นางสาวฮาลิมะวาฮับ หลังจากนั้นให้นักเรียนกดที่รูปภาพ หลังจากนั้นให้นักเรียนกดปุ่มส่ง จบการลงคะแนนเลือกตั้งสภานักเรียน โรงเรียนรอห์มานียะห์ ขอบคุณครับ